Microsoft Teams for Free ใช้ได้ง่าย ใช้ได้ฟรี และใช้ได้จริง เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ ก้าวแรกไม่เป็นไร แต่ก้าวต่อไประวังลื่นนะครับ <laughs> สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TEACHDENT SHARED นะครับ ก็อย่างนี้ครับ ก็เล่นอะไรพูดอะไรไร้สาระไปเรื่อยนะครับ คนเขาถึงไม่ค่อยอยากจะมาดูช่อง TEACHDENT SHARED นะครับผม โอเค เข้าเรื่องกันดีกว่าครับ วันนี้ผมจะมาพาทุกท่านไปเริ่มต้นนะครับ ไปเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับการใช้งาน Microsoft Teams นะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นจนใช้งานเป็นเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยออกแบบนะครับ ออกแบบปกคลิปวิดีโอเนี่ยเอาไว้ทั้งหมด 14 ตอน 14 เรื่องด้วยกันนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าถ้าเกิดทุกท่านดูตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปไปจนถึงคลิปสุดท้ายเนี่ยนะครับ จากใครที่ไม่เคยใช้งาน Microsoft Teams เป็นเลยเนี่ยนะครับ รับรองเลยว่าใช้เป็นอย่างแน่นอนนะครับ แต่อย่าเพิ่งเชื่อดีกว่าครับ ผมอยากให้ทุกท่านมาทดลองนะครับ แล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ เพื่อไม่เสียเวลาฟังอะไรไร้สาระแล้วก็ฟังผมโม้มากกว่านี้นะครับ ไปเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมพาทุกท่านมาเริ่มต้นนะครับ ที่การสมัครนะครับ เป็นสมาชิกนะครับของ Outlook นะครับ ผมก็จะไปที่ Google แล้วพิมพ์ Outlook นะครับ หลังจากนั้นจะเข้าไปที่เว็บไซต์แรกเลยที่เขียนว่า outlook.live.com นะครับ ผมก็เข้ามาตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะกดไปนะครับที่ปุ่มเบลเลอร์บาร่าตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่า create free account นะครับ เราก็จะมาสร้างนะครับ account ฟรีๆกันก่อนนะครับ new email ก็ใส่นะครับ ชื่ออีเมลที่ตัวเองต้องการเข้าไปเลยนะครับ ในที่นี้ผมจะลองใส่เป็น teachdentshare 2 นะครับ teachdentshare 2 ตรงนี้ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมพิมพ์ถูกไหมนะครับ โอเคนะครับ แล้วมันก็จะมีให้เลือกด้วยระหว่าง Outlook กับ Hotmail นะครับ ในที่นี้ผมเลือกเป็น @outlook.com เนาะ หลังจากนั้นผมก็กดปุ่ม next นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็สร้าง password นะครับ password ที่ดีก็ควรจะมี 8 ตัวอักษรซึ่งประกอบไปด้วยนะครับ อักขระที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ สัญลักษณ์นะครับ ตัวเลขนะครับ ผมก็จะใส่ไปเนาะนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะใส่โอเคนะครับ อันนี้ก็ติ๊กถูกไว้นะครับ ด้านล่างนะครับ จะรับข้อมูลข่าวสาร ถ้าเกิดไม่อยากรับก็ติ๊กออกไปก็ได้นะครับผม ทีนี้ถ้าเกิดไม่มั่นใจว่าตัวเองตั้ง password อะไรเนี่ย ก็กดโชว์ password ได้นะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดไปที่ปุ่ม next เนาะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใส่ first name นะ ผมจะใส่เป็น tds นะครับ ด้านบน ด้านล่างผมจะใส่เป็นคำว่า share นะครับ ขออนุญาต copy ตรงนี้ไว้ก่อน ปึ๊บ นะครับ แล้วกดปุ่ม next ต่อนะครับ ในส่วนของ country นะครับ ผมก็อยู่ที่ประเทศไทยนะครับ ผมจะเลือกเป็น Thailand นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ อันนี้นะครับ ขออนุญาตเลือกแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ 19 อะไรดีนะครับ เอาสัก 1984 ก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ไม่ต้องไปนั่งนับนะครับว่าผมอายุเท่าไหร่นะ โอเคนะครับ แล้วก็กดปุ่ม next นะครับ นะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะต้องใส่นะครับ ตัวหนังสือที่มันขึ้นมาปรากฏตรงนี้นะครับ เป็นรหัสผ่านที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ก็อันนี้เป็น M W D W X 4 แล้วก็ Y นะครับ แล้วก็กดปุ่ม next นะครับ ไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่านะครับผม
A few moments later.
เพียงเท่านี้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีพร้อมๆกันแล้วนะครับ เย้นะครับ หลังจากที่เราสมัครเรียบร้อยแล้วเนี่ย ระบบก็จะพาเราเข้ามาที่กล่องจดหมายนะครับของ Outlook นะครับหลายท่านอาจจะมีคำถามว่าถ้าเกิดเรามีอีเมลของ Google หรือ Gmail อยู่แล้วเนี่ย เราไม่ต้องสมัคร Outlook เพิ่มได้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตมาตอบที่คลิปวิดีโอหน้าก็แล้วกันนะครับ คลิปวิดีโอนี้หมดเวลาแล้ว เพราะว่าตั้งใจจะออกแบบคลิปวิดีโอเนี่ยให้มันสั้นๆนะครับ เพื่อที่จะให้ท่านเนี่ยไม่เบื่อแล้วก็ดูตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ พบกันใหม่ที่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TEACHDENT Share ด้วยนะครับ ทุกๆกำลังใจเนี่ยเป็นพลังใจที่ดีให้กับ TEACHDENT Share ในการทำสิ่งดีๆ แล้วก็คลิปวิดีโอเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ที่คลิปหน้าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ